สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า ซึ่งคลิปนี้ก็มาตัดกางเกงเด็กๆกันนะคะ ตัดชุดให้ลูกใส่เองง่ายๆ เป็นกางเกงเอวใส่ยางยืดค่ะ เด็กอายุ สาม สี่ ห้า ขวบใส่ได้ค่ะ ถ้าเด็กโตก็ขยายความกว้างของกางเกงออกไปนะคะ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ เตรียมกระดาษมาสักหนึ่งแผ่นค่ะ ด้านบนนะคะ ให้วัดลงมาสักห้าเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นยาวไปเลยนะคะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง จะได้เข้าใจง่ายๆค่ะ จากฝั่งเข้าหาตัวก็ให้วัดเข้าหนึ่งไม้บรรทัด แล้วก็จากเส้นเอวนะคะ ให้วัดลงมาเป็นความยาวของกางเกง อาจจะ ยี่สิบสี่ หรือว่า ยี่สิบหก เซนติเมตรก็ได้นะคะ จะกำหนดที่ ยี่สิบหก ก็แล้วกันนะคะ ถ้าเห็นว่ายาวไปก็ตัดออกค่ะ แล้วก็จากเส้นนี้นะคะ วัดเข้าเป็นเป้ายื่น สาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากเส้นเอว ให้วัดลงมาเป็นเส้นเป้าลึก กำหนดที่ ยี่สิบ เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเชื่อมกันจุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้านะคะ ให้วัดเข้าไป สิบแปดจุดห้า เป็นความกว้างของกางเกงค่ะ ปลายขาจากจุดนี้ ก็วัดออกไป สิบแปดจุดห้า ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในส่วนของเป้ายื่นก็ให้โค้งนะคะ โค้งนิดหนึ่งค่ะ ในส่วนนี้ก็วัดขึ้นมาสัก ห้า เซนติเมตรนะคะ ในส่วนนี้ก็โค้งนิดๆค่ะ ก็จากเส้นตั้งฉากประมาณ สอง เซนติเมตรค่ะ ก็โค้งนิดเดียวค่ะ ตีเส้นใหม่นะคะ จะได้เห็นเส้นชัด เส้นนี้จะเป็นเส้นเอว แล้วก็โค้งเป้ายื่นชิ้นหน้า ส่วนนี้ก็จะเป็น เป้าลึก ก็จะเป็นชิ้นหน้านะคะ ด้านบนก็เวลาตัดก็เผื่อผ้าเพื่อที่จะสอดยางยืดนะคะ ส่วนชิ้นหลัง ก็ตีเส้นเชื่อมกันนะคะ ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ ช่วงเป้าลึกก็จะเท่ากับชิ้นหน้าค่ะ เส้นจะเชื่อมกันอยู่แล้วค่ะ ก็สร้างแบบให้ห่างจากชิ้นหน้าสัก หนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ตีเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดออกไปเป็นความกว้างของชิ้นหลัง ใช้ที่ จะใช้ที่ สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ หรือว่าถ้าลูกของใคร อ้วน ก็ขยับออกไปอีกค่ะ ชิ้นหน้าก็เหมือนกันค่ะ ขยับ จาก สิบแปดจุดห้า อาจจะขยับไปที่ สิบเก้าจุดห้า หรือว่า ยี่สิบ ใช้ขากางเกงก็จะเท่ากับด้านบน ก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังเป้ายื่นก็จะเท่ากับหนึ่งเท่าของชิ้นหน้าก็จะเท่ากับหกเซนติเมตร กำหนดจุดไว้นะคะ ลายขากางเกงก็วัดออกไปหกเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกัน แล้วก็จากจุดนี้นะคะ เอวด้านหลังให้วัดขึ้นสองเซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกับด้านข้างค่ะ เส้นเป้าลึกก็วัดขึ้นมา ห้าเซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ก็โค้งขึ้นมาสัก สองจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้ก็โค้งมาเลยค่ะ ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ ซึ่งก็จะได้เป็นกางเกงชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ทำง่ายมากเลยค่ะ เวลาตัดก็ตัดตามที่วาดเลยค่ะ แล้วก็เวลาวางผ้าชิ้นหน้าก็วางผ้าสองชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ ก็เผื่อ สักหนึ่งเซนติเมตร ด้านข้าง สักสองเซนติเมตร หรือว่าหนึ่งเซนติเมตรก็ได้ค่ะ แล้วก็ส่วนที่ใส่ยางยืด สมมุติว่ายางยืดสองเซนติเมตร ก็วัดขึ้นมาสัก ห้าเซนติเมตร แล้วก็พับลง แล้วก็เย็บใส่ยางยืดนะคะ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้ง ขอบคุณที่ติดตาม ชอบใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ